จะเป็นยังไงเมื่อกลุ่มอันธพาลได้จับตัววัยรุ่นชายคนหนึ่งไปโดยไม่รู้เลยว่าแม่ของหมอนั่นเป็นอดีตสายลับสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญสัญชาติโปแลนด์เรื่อง Mother's Day นำแสดงโดยอังเนชกา โกฮอสกา เอเดน เดลิกตาและดาริอุส คอยนัสกี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับณวันแม่สากลขณะสาววัยกลางคนชื่อนีน่ากำลังจะกลับบ้านหลังจากมาซื้อเครื่องดื่มก็ได้เดินผ่านกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้กำลังบังคับข่มขู่สาวๆเลยเข้าไปห้ามพร้อมสั่งสอนจนพวกสาวๆหนีไปได้ ทำให้พวกมันโมโหจึงเข้ามาหาเรื่องเธอแทนเธอที่ไม่อยากมีเรื่องเลยทำเป็นไม่สนใจแต่พวกมันก็ยังคงมาท้าทายสุดท้ายเธอเลยใช้เครื่องดื่มขว้างปาใส่มันตอนที่เผลอจากนั้นก็เข้าไปอัดพวกมันเรียงตัวทว่าด้วยที่พวกมันมีมากกว่าเธอเลยโดนอัดจนล้มฟุบลงไป ซึ่งพอได้สติก็เดินกลับบ้านทว่าขณะนั่งพักพอได้เห็นปฏิทินแล้วรู้วันนี้เป็นวันแม่สากลก็รู้สึกโมโหขึ้นมาแล้วภาพก็ตัดไปที่วัยรุ่นชายชื่อแม็กซ์เมื่อกลับมาถึงบ้านก็สังเกตเห็นพ่อแม่ทำหน้าดูใส่เลยขอโทษที่กลับมาช้าสักพักเลยได้รู้พ่อแม่แกล้งทำเป็นดุเพราะจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขาต่างหากนั่นเลยทำให้เขาดีใจมากโดยไม่รู้เลยว่านีน่าแอบส่องกล้องดูพวกเขาอยู่แต่สักพักเธอก็โดนเพื่อนสนิทที่เป็นนักสืบเดินมาบังพร้อมเตือนไม่ให้เธอเข้าใกล้แม็กซ์เลยได้รู้แท้จริงแล้วแม็กซ์เป็นลูกชายของเธอส่วนที่ต้องให้คนอื่นรับเลี้ยงแทนก็เนื่องมาจากในอดีตนั้นเธอเป็นสายลับและด้วยที่กลัวพวกชั่วๆมาแก้แค้นเลยต้องแกล้งปล่อยข่าวว่าเสียชีวิตในสนามรบครับตกดึกขณะแม็กซ์กำลังจะกลับบ้านก็ได้มีรถคันหนึ่งมาขับขวางทางสักพักชายสวมโม่งกลุ่มหนึ่งก็ลงมาจับตัวเขาแต่เขาก็เอาตัวรอดและหนีไปได้ทว่าก่อนจะหนีไปขึ้นรถไฟกลับบ้านก็โดนพวกมันจับไปจนได้เนื่องจากพวกมันมาดักซุ่มรอไว้แล้ว ส่วนนีน่าเมื่อดูจากไอจีของแม็กซ์แล้วรู้ว่าโดนจับตัวไปก็ขับรถออกไปจากบ้านทันทีด้านเพื่อนสนิทขณะกำลังเดินบ่นภรรยาเก่าเพราะโดนทวงเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกสาวก็พบว่านีน่ามาหาเขาที่รู้เรื่องเลยปลอบว่าแม็กซ์อาจแค่ไปหาเพื่อนก็ได้แต่เธอก็ไม่สนและวานให้เขาลองถามเพื่อนที่เป็นตำรวจดูเขาเลยรีบชิงปฏิเสธเพราะไม่อยากแทรกแซงการสืบสวนแต่เธอก็ไม่สนใจแล้วก็ลอบเข้าไปดูในห้องแม็กเพื่อทิ้งเบาะแสอะไรไว้ทว่าสุดท้ายก็ไม่พบอะไรเลยไม่นานนักเพื่อนสนิทก็นำหลักฐานคือโทรศัพท์มือถือของแม็กซ์มาให้นีน่าเลยได้รู้ดูซันดากันลูกชายของสปิริดอนที่ถูกเธอจัดการเป็นคนจับตัวแม็กซ์ไปเพื่อแก้แค้นเธอทำให้เธอโมโหพร้อมสงสัยพวกมันรู้เรื่องแม็กซ์ได้ยังไง เลยเดาเขาเป็นคนปากโป้งเขาจึงรีบแก้ตัวว่าไม่ใช่ตนเป็นแน่ แล้วภาพก็ตัดมาที่เพื่อนสนิทกำลังเข้าร่วมการประชุมของกองกำลังลับโปแลนด์รวมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายนายโดยมีเป้าหมายจะจัดการกับองค์กรชั่วและวันนี้ก็ได้รับรายงานจากหน่วยข่าวกรองมาว่าทูตสาวคนหนึ่งกำลังทำการฟอกเงินโดยได้รับเงินมาจากพ่อค้าของผิดกฎหมายชื่อวอลโตซึ่งเพิ่งได้รับการสืบทอดอำนาจมาจากพ่อของตัวเองโดยมีลูกน้องหลักอยู่2คนชื่อตีตุสและอีโวต่อมาเพื่อนสนิทก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้นีน่าดูเธอเลยได้รู้พวกที่ลักพาตัวแม็กซ์ไปคือลูกน้องของวอลโตทำให้เธอโมโหจึงจะไปจัดการมันแม้เขาจะพยายามห้ามไว้แล้วก็ตามด้านอีโวขณะกำลังลงโทษลูกน้องเนื่องจากเก็บเงินไม่ได้ตามเป้านีน่าก็โผล่มาถามหาแม็กซ์ทำให้มันงงๆและสงสัยเธอคือใครก่อนจะกวนๆตามนิสัยเธอที่เห็นเจรจาคงไม่ได้ผลแน่เลยใช้กำลังเข้าห้ำหั่นแทนซึ่งพวกมันที่มีมากกว่าก็รุมอัดเธอแต่เธอก็ใช้ข้าวของรอบตัวไม่ว่าจะเป็นค้อนแครอทหรือถุงแป้งมาเป็นเครื่องทุ่นแรงขว้างปาทุบและเล่นงานพวกมันกลับจนจัดการพวกมันทั้งหมดลงได้จากนั้นก็ไปถามอีโวซ้ำอีกรอบว่าแม็กซ์อยู่ที่ไหน ซึ่งครั้งนี้มันก็ยอมบอกว่าแม็กซ์อยู่กับตีตุสด้านวอลโตขณะคุยกับดูซันเรื่องการส่งมอบแม็กซ์ก็เป็นเวลาเดียวกับที่นีน่าลอบเข้าไปในรังของตีตุสและจัดการกับพวกลูกสมุนลงได้จนไปเจอแม็กซ์ในที่สุดแต่ขณะกำลังรู้สึกโล่งใจอยู่นั้นตีตุสก็โผล่มาและใช้เก้าอี้ฟาดเธอจนสลบไปด้านตีตุสเมื่อจับตัวนีน่าเอาไว้ได้ก็รีบโทรไปรายงานวอลโตส่วนนีน่าเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบตัวเองถูกจับมัดมือมัดเท้าทันใดนั้นก็หันไปเห็นเศษไม้เลยขยับตัวไปหยิบและพยายามใช้ไม้ตัดเทปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่วอลโต้มาถึงพอดีเลยได้เห็นว่านีน่ากับแม็กนั้นหนีไปได้นั่นเลยทำให้มันโมโหมากส่วนนีน่าขณะขับรถหลบหนีแม็กซ์ก็สงสัยเธอคือใครและคนพวกนั้นจับตัวเขามาทำไม เธอเลยสั่งให้เขาหุบปากและทำตามที่เธอสั่งก็พอเมื่อนีน่าพาแม็กซ์มาถึงรังลับแม็กซ์ก็วิ่งหนีเธอจึงวิ่งตามไปรวบตัวพร้อมย้ำพวกนั้นจะจัดการเราทั้งคู่ดังนั้นจึงควรทำตามสิ่งที่เธอบอกซึ่งพอเขาตอบตกลงเธอก็พาเขาเข้าไปด้านใน ส่วนวอลโตที่โมโหก็เชงลูกน้องทุกคนก่อนจะจัดการตีตุสที่ไม่ได้เรื่องส่วนลูกน้องที่เหลือก็สงสัยแล้วเราจะหาตัวนีน่ากับแม็กซ์ได้ยังไงวอลโตเลยตอบว่าจะโทรหาแม่มดสุดท้ายเลยได้รู้แม่มดที่มันพูดถึงคือทูตสาวนั่นเองด้านทูตสาวเมื่อรู้ข่าวร้ายจากวอลโตว่าแม็กซ์หนีไปได้ก็โมโหมันที่ทำงานไม่ได้เรื่องแถมตอนนี้ยังไม่รู้แม็กซ์หนีไปไหนอีกดังนั้นหลังวางสายเลยไปขอความช่วยเหลือจากลูกชาย ซึ่งหลังลูกชายเลิกเล่นหมากรุกก็มาค้นหาข้อมูลให้จนหล่อนได้รู้คนที่มาช่วยแม็กซ์คือนีน่าฉายาคิคิโมราอดีตสายลับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนาโต้ก็ตกใจเพราะมีข่าวว่าเสียชีวิตไปแล้วดังนั้นจึงวานให้สายลับไปจัดการเรื่องนี้ทีหลังนีน่าทำแผลเสร็จก็มานั่งทานอาหารซึ่งแม็กที่กลัวพ่อแม่จะเป็นห่วงเลยจะขอโทรหาแต่เธอก็ไม่อนุญาตเพราะเดี๋ยวพวกมันจะแกะรอยได้ทำให้เขาหงุดหงิดเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างจึงบ่นยกใหญ่จนเธอโมโหจึงสั่งสอนเรื่องเขาชอบเถียงและเดาว่าเขาคงจะเถียงพ่อแม่ด้วยเขาจึงรีบปฏิเสธว่าไม่เคยเถียงพ่อแม่เพราะพวกเราไม่เคยมีความลับต่อกันนั่นเลยทำให้เธออึ้งไปเนื่องจากตัวเองนั้นมีความลับอยู่มากมายส่วนเพื่อนสนิทก็กำลังง้อลูกสาวให้เรียนมหาวิทยาลัยใกล้ๆบ้านเพื่อจะได้อยู่ใกล้กันแต่ลูกก็ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนใจทำให้เขารู้สึกแย่มาก เมื่อนีน่าตื่นขึ้นมาหลังหลับไปเพราะความเพลียก็หันไปเห็นแม็กซ์แอบโทรไปหาพ่อแม่ทำให้เธอตกใจจึงรีบทำลายโทรศัพท์เขาเลยอาละวาดเพราะไม่เข้าใจทำไมต้องหลบซ่อนอยู่ที่นี่จนนีน่าพูดออกมาว่ารู้จักพ่อแท้ๆของแม็กซ์และพ่อแม่แท้ๆก็ไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่โดนตามล่าเธอเลยต้องหนีจากนั้นก็หยิบกล่องใบหนึ่งมาให้เขาทันใดนั้นไฟก็ดับเธอเลยรีบพาเขาไปซ่อนส่วนตัวเองก็ไปหลบยังอีกห้องสักพักลูกน้องของวอลโต้ก็โผล่มาและกระหน่ำยิงมั่วไปทั่วห้องนีน่าจึงใช้จังหวะที่พวกมัน reload กระสุนพุ่งออกมาจัดการจากนั้นก็สั่งให้แม็กหลบอยู่ตรงนี้ส่วนตัวเองจะออกไปจัดการกับพวกที่เหลือด้านนีน่าเธอออกไปกระหน่ำยิงใส่วอลโต้กับพรรคพวกจนรถระเบิดแล้วเธอก็หลบเข้าไปในโรงงานเก่าซึ่งพอเห็นพวกที่เหลือตามมาติดๆก็หลบลงไปด้านล่างแล้วก็ใช้ความชำนาญพื้นที่ลอบเล่นงานพวกมันทีละคนทีละคนส่วนแม็กในที่สุดก็ได้รู้ความจริงว่านีน่านั้นเป็นแม่ของเขาจากหลักฐานรูปถ่ายที่อยู่ในกล่องครับด้านวอลโต้กับพรรคพวกพวกมันตอบโต้โดยโยนพลุแฟร์ลงมาด้านล่างจากนั้นก็ค่อยๆลงมาสำรวจแต่ก็ไม่อาจสู้นีน่าได้อยู่ดีสุดท้ายจึงถูกจัดการจนหมดเหลือแค่เพียงวอลโต้เธอจึงเข้าไปจัดการมันแต่ด้วยที่บาดเจ็บจึงพลาดท่าถูกมันใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าใส่ทำให้เธอเจ็บปวดมากแต่พอเห็นมันเผลอเข้ามาใกล้ๆก็ใช้ขาล็อกคอมันจนจัดการมาได้สำเร็จซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม็กซ์ตามมาดูด้วยความเป็นห่วงแต่พอเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าก็หวาดกลัวจึงวิ่งหนีไปนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเสียใจมากก่อนภาพจะตัดไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนบุกไปที่บ้านของวอลโต้และยึดเงินทั้งหมดของมันมาครับ เมื่อแม็กซ์หนีมาได้ก็ตรงกลับไปที่บ้านแต่แล้วก็พบลูกชายของทูตสาวมาดักรออยู่ ส่วนนีน่าหลังจากทำแผลเสร็จก็ไปถามหาแม็กซ์ถึงที่บ้านแต่โดยที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงล้มฟุบลงไป หลังนีน่าได้รับการปฐมพยาบาลก็ได้รู้แม็กซ์ยังไม่กลับมาทำให้ทั้งเธอและพ่อแม่เป็นห่วงแม็กซ์มากสักพักทูสาวก็โทรเข้ามาบอกตอนนี้แม็กซ์อยู่ที่หลอนจากนั้นก็เสนองานหนึ่งให้แลกกับการปล่อยตัวแม็กซ์แม้จะยังคงแค้นเรื่องที่นีน่าเคยทำกับหลอนไว้ก็ตามซึ่งนีน่าก็ตอบตกลงที่จะทำหล่อนเลยบอกให้นีน่านำเงินทั้งหมดของวอลโต้ที่ตำรวจยึดไปมาให้หล่อนภายใน5ชั่วโมงส่วนลูกชายขณะเล่นหมากรุกแก้เบื่อก็ชวนแม็กซ์มาเล่นด้วยกันแล้วก็ต้องประหลาดใจที่เล่นแพ้แม็กซ์ครับดานีน่าเธอไปขอร้องให้เพื่อนสนิทช่วยแต่เขาก็ช่วยไม่ได้เพราะตอนนี้เงินถูกเก็บไว้ที่กองบัญชาการตำรวจโดยมีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ150นายอยู่ในตึกแต่เธอก็ไม่สนและตัดสินใจจะบุกเข้าไปชิงเงินเขาที่เห็นคงห้ามไม่ได้เลยขอเวลา1ชั่วโมงเพื่อนำพิมพ์เขียวของตึกมาให้ซึ่งพอออกไปจากรถเธอก็สงสัยทำไมพวกนั้นหาตัวเธอได้ไวขนาดนั้น ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนที่จะขับรถพุ่งชนนีน่าจนสลบไปเลยได้รู้เพื่อนสนิทคือสายลับของทู่สาวนั่นเอง และภาพก็ตัดมาที่เพื่อนสนิทกับพรรคพวกอีก3คนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงพานีน่ามาจัดการเพื่อทำลายหลักฐานและก็เป็นพวกนี้นี่เองที่ปลอมตัวเป็นตำรวจไปขนเงินออกมาจากบ้านของวอลโต้แต่ขณะพวกมัน2คนจะฝังกลบเธอก็ดันขี้เกียจเลยขู่ให้เธอขุดหลุมเองจนเธอได้รู้ชายที่อยู่ด้านหน้าคือดูซันลูกชายของซิปิลีดอนที่เคยถูกเธอจัดการทว่าพอเห็นพวกมันเผลอเธอก็จัดการพวกมันและไปจัดการกับพวกที่เหลือเพื่อนสนิทเห็นอย่างนั้นจึงรีบขับรถหนีแต่เธอก็กระหน่ำยิงไม่ยั้งจนรถตกข้างทางมันจึงวิ่งหนีต่อและโชคดีที่รถระเบิดขวางทางเธอมันเลยรอดไปได้ส่วนเธอก็เซ็งจัดเพราะไฟดันไหม้ถุงเงินไปเกือบหมดด้านทูสาวเมื่อเห็นนีน่านำเงินมาให้แค่ถุงเดียวก็โมโหเลยจะกำจัดเธอทิ้งแต่สักพักลูกชายก็มากระซิบบอกอะไรบางอย่างทำให้หลอนตกใจแต่ก็ยอมทำตามลูกชายคือปล่อยแม็กไปเพราะลูกชายมองว่าแม็กเป็นเพื่อนอีกอย่างก็เล่นหมากรุกชนะลูกด้วยขณะลูกน้องของทูสาวขับรถไปส่งนีน่ากับแม็กซ์นีน่าก็หันมายิ้มกับแม็กซ์ที่รอดมาได้ทันใดนั้นเพื่อนสนิทก็ขับรถมาพุ่งชนอย่างแรงจนรถของทั้งคู่พลิกคว่ำซึ่งพอมันได้สติก็กระหน่ำยิงใส่ทั้งคู่ไม่ยั้งดีที่นีน่าฟื้นขึ้นมาก่อนเลยพาแม็กซ์วนรอบๆรถเพื่อหลบมันแล้วพอรู้มันกระสุนหมดก็ออกไปเล่นงานทว่าโดยที่ยังบาดเจ็บอยู่จึงพลาดท่าแม็กเห็นอย่างนั้นเลยเข้าไปช่วยสุดท้ายเธอเลยแย่งอาวุธจากมันมาได้แล้วก็สงสัยมันทำแบบนี้ไปทำไมมันเลยตอบว่าที่ทำไปก็เพื่อค่าเลี้ยงดูลูกสาวแม็กที่เห็นใจเลยจะให้นีน่าปล่อยมันไป ซึ่งเธอก็สัญญาว่าจะปล่อยก่อนจะต่อยมันสลบไปครับเมื่อนีน่ามาส่งแม็กที่บ้านเขาก็อยากรู้เราจะได้พบกันอีกไหมเธอเลยยิ้มออกมาและตอบก็ขึ้นอยู่กับเขาจากนั้นแม็กก็ไปสวมกอดพ่อแม่ด้วยความคิดถึงทำให้แม่ดีใจมากก่อนจะหันมายิ้มขอบคุณนีน่าส่วนนีน่าหลังจากส่งแม็กก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่ช่วยแม็กได้สำเร็จ ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่นีน่านั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารคนเดียวสักพักแม็กซ์ก็มาหาเพื่อทานข้าวด้วยกันทำให้เธอดีใจมากแต่ขณะเธอกำลังเล่าเรื่องพ่อแท้ๆให้เขาฟังจู่ๆก็มีคนมาหาทำให้เธอระแวงก่อนจะได้รู้นั่นคือแม่ของตัวเองหรือยายของแม็กซ์และที่มาก็เพื่อบอกพวกมันรู้เรื่องของทั้งคู่แล้วเพียงแต่ไม่ต้องห่วงเนื่องจากยายหรือแม่ของแม่จะมาช่วยจัดการพวกมันด้วยอีกแรง สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของอดีตสายลับสาวชื่อนีน่าที่วันหนึ่งได้รู้ว่าลูกชายของตัวเองถูกจับตัวไปเนื่องจากพวกมันต้องการแก้แค้นเธอ เธอจึงต้องไปช่วยลูกชายซึ่งสุดท้ายก็ช่วยไว้ได้สำเร็จ ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Mother's Day หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.4 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ